แล้วก็นี่คือเล็บพี่เก้าที่ฟ้าอยากได้นะคะ อยากทำให้จมูกตัวเองอ่ะมีสันขึ้น เพราะว่าเวลาถ่ายรูปถ่ายงานอะไรเงี้ยค่ะสันมันไม่ค่อยชัดค่ะ ฟ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มันต้องใช้หน้าตาในการทำงาน เผื่อใครยังไม่รู้ว่า AT Medical Clinic ทำจมูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป consult คุณหมอกันนะคะ
ปัญหาของเราหลักๆคือ
คือ ปัญหาของหนูหนูคิดว่าเวลาถ่ายรูปออกมาหรือเวลาหนูส่องกระจกอย่างเงี้ยสันตรงเนี้ยค่ะ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะดูแบบสั้นๆนิดนึงไม่ค่อยเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือจมูกดูไม่เป็นทรงดูยังไม่มีมิติเนาะโอเคความอยากอะค่ะอยากได้อะไรประมาณไหน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อยากได้เล็บเหมือนพี่เก้าเลย <laughs> แต่ว่าก็อยากให้คุณหมอ
อืม สันตรงปลายพุ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาถ่ายรูปรู้สึกมั่นใจขึ้น ไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ คนรู้จักอะไรเงี้ยก็ทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้น ไปทำจมูกมาหรือเปล่า มีเพื่อนอะค่ะทักว่าจมูกทรงสวยมาก หน้าเปลี่ยนเลยค่ะ แค่ทำจมูกรูปหน้าก็เปลี่ยน